สวัสดีค่ะ ตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB ค่ะทุกคนอยู่กับพี่พีกันอีกเช่นเคยนะคะ และตอนนี้พี่พีอยู่ที่เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีของดีของเด็ดอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ธนาคารออมสินอาจมีการบันทึกภาพและเสียงของท่าน ระหว่างการเข้าร่วมกิจกรรมกับธนาคาร สามารถศึกษาประกาศนโยบายความเป็นส่วนตัวของธนาคารออมสินเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ด้านล่างค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเทาะเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านกิ่วเคียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พิสมัยหานโสภา เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกระเทาะเมล็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านกิ่วเคียนค่ะ
ค่ะก่อนอื่นอยากให้พี่พิสมัยนะคะเล่าถึงประวัติของกลุ่มเราสักนิดนึงดีกว่าค่ะเพราะได้ยินมาว่ากลุ่มเราเนี่ยผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ กลุ่มเราปลูกมะม่วงหิมพานต์เยอะค่ะ แล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดดินโคลนถล่มในหมู่บ้านของเรา แล้วก็มีโครงการพระราชดำริเขาเข้ามาช่วยเรื่องการพัฒนาฝึกอาชีพฝีมือค่ะ แล้วก็พอดีในหมู่บ้านของเราปลูกมะม่วงเยอะ เขาก็เลยส่งเสริมเรื่องเครื่องกระเทาะเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ค่ะแล้วกระบวนการผลิตของกลุ่มเราเนี่ยคะมีกระบวนการผลิตยังไงบ้างคะ
ค่ะ มะม่วงหิมพานต์นี่จะออกช่วงฤดูเมษาแล้วก็พฤษภาค่ะ เราต้องรอให้มะม่วงที่แก่จัดแล้วสุก แล้วก็ให้ร่วงลงมาก่อนแล้วเราก็มาเก็บ พอเก็บแล้วก็ไปตากแดดประมาณเจ็ดวันค่ะ แล้วก็เราก็นำมาต้ม ต้มเสร็จแล้วก็เราจะนำไปกระเทาะ พอกระเทาะเสร็จเราก็นำไปตากแดดค่ะ ตากแดดอีกสี่วันค่ะ ถึงจะไปเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะก็ออกมาเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมคะซึ่งมีกี่รสชาติคะสำหรับกลุ่มของเราที่ทำ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดมีหกรสชาติค่ะ มีอบเกลือ อบเกลือนี่จะเป็นไม่จะเป็น original นะคะ รสชาติดั้งเดิม แล้วก็รสนมเนยนี่จะเป็นรสหอมหวานเนยค่ะ แล้วก็มีรสต้มยำ มีรสปาปริก้า สาหร่ายบาร์บีคิวค่ะ
ค่ะแล้วของเราอะค่ะเม็ดมะม่วงของเราเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะพี่พิสมัย
ค่ะ มะม่วงหิมพานต์ของเราปลูกในพื้นที่ของเรามันจะเป็นลูกลูกดินลูกรัง แล้วก็เป็นพื้นที่ดอย แล้วก็เม็ดมันจะไม่โตมากนะคะ แต่รสชาติของเขาอ่ะจะเด่นมากเลย คือรสชาติจะหวานหอมมันค่ะ
แล้วปกติเราขายผ่านช่องทางช่องทางไหนบ้างคะ
กลุ่มของเราจะมีเพจขาย คือเพจวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเทาะเมล็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านกิ่วเคียนค่ะ ไลน์จะเป็นไลน์พิสมัยนะ เบอร์โทรเนี่ยจะเป็น ศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่งสี่สองเจ็ดหกสี่ ค่ะ
ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อยากให้พี่พิสมัยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของเรากับท่านผู้ฟังหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจแวะมาอุตรดิตถ์เชิญมาแวะชิมมะม่วงหิมพานต์จากกลุ่มของเราได้นะคะ
ได้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยทุกรสแน่นอนค่ะ พี พี confirm เพราะว่าชิมมาแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พิสมัยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม